อันนี้ก็ test โชว์เล่นๆพอดีเห็นมีบางคนใช้หลักการนี้ ไปก็เรียกอะไรไปใช้ทำมาหากินแต่นี้ผมไม่ได้ บอกว่าเครื่องตัวนี้ แรงนะไม่แรง หลอด 1,500 วัตต์ 3 หลอด แบตลิเธียมก้อนเก่าก้อนเดิม กดแช่เลย ไฟต่ำ ติดอยู่นะ แต่ไม่แรงหรอก เบาๆ ดูสเต็ป2ประมาณนี้ เล็กๆน้อยๆ คือ นี่ดูหลอด 1,500 วัตต์ พอดีไอ้ตัวแรกเนี่ยขามันหักผมก็เลยต่อเงี้ย คือ คนเราเป็นช่างถ้า ไม่มีจรรยาบรรณในวิชาชีพก็ มัน ก็ยังไงอยู่ อันนี้มันเป็นเพียงแค่เทคนิคนะตามที่จริงมันก็ไม่ได้แรงหรอก